กระเบื้องยางปูทับพื้นลามิเนตได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนมาตอบคำถามคุณผู้ชมที่ถามเข้ามาว่ากระเบื้องยางสามารถปูทับพื้นลามิเนตได้ไหม ซึ่งหมายความว่าพื้นเดิมเนี่ยค่ะเป็นพื้นลามิเนตแล้วก็ต้องการปูทับด้วยพื้นใหม่ด้วยวัสดุที่เป็นกระเบื้องยาง เบื้องต้นนะคะฝนมองว่าถ้าพื้นเดิมเนี่ยเป็นพื้นลามิเนต ดังนั้นก่อนที่จะปูกระเบื้องยางอันใหม่ลงไปเนี่ยแนะนำว่าให้รื้อพื้นลามิเนตของเดิมออกก่อนจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าไอ้ตัวลามิเนตเนี่ยค่ะมันเป็นวัสดุที่มีส่วนผสมของไม้จริง ซึ่งก็มันมักจะมีปัญหาในเรื่องของการบวมเมื่อเจอความชื้นแล้วก็เกิดเชื้อราได้ในอนาคตนะคะ อีกทั้งส่วนผสมของลามิเนตนะคะมันจะมีไม้อยู่ด้วย ปลวกมันก็สามารถที่จะกินได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันก็จะส่งผลให้พื้นกระเบื้องยางอันใหม่ที่ติดทับไปบนพื้นลามิเนตเดิมนั้นเสียหายไปด้วยค่ะ สรุปนะคะฝนก็เลยแนะนำว่าให้รื้อพื้นลามิเนตเดิมออกก่อนจะดีกว่าแล้วค่อยปูกระเบื้องยางอันใหม่ลงไป ซึ่งถ้าใครอยากดูข้อมูลของพื้นลามิเนตแล้วก็พื้นกระเบื้องยางนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ที่ฝนแปะไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ